นี่คือกรุงเทพมหานครท่านผู้ชมสวัสดีครับสบายดีพี่น้องนะครับตอนนี้บาโบอยู่ที่หน้าวัดสุทัศน์วรารามเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บาโบก็ที่ว่าเดินเที่ยวกรุงเทพมหานครนะฮะนี่คือกรุงเทพมหานครแท้จริงนะท่านผู้ชมด้านหน้าของบาโบนี่คือเสาชิงช้านะฮะท่านผู้ชมครับตรงที่ศาลากลางกรุงเทพมหานครหรือว่าที่ว่าการกรุงเทพมหานครนั่นเองว้าวว้าวนี่คือกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ท่านผู้ชมครับฝั่งนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะออกไปทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวจักเป็นบาโบเบาถึงหรือเบาพิษเนาะพี่น้องนี่คือตรงจุดกลางเลยเดี๋ยวบาโบจะยางเลาะเลาะเบิงภาพบรรยากาศนะครับฝากตอนทุกท่านยามแลงๆนะฮะช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะนี่คือภาพบรรยากาศของเมืองไทยภาพบรรยากาศของกรุงเทพมหานครหลายๆเทื่อทีบาโบได้เดินทางนะฮะหล่อนเดียวพเนจรอยู่ต่างจังหวัดมื้อนี้ขออนุญาตนะฮะเข้ามาเที่ยวในเมืองใหญ่เมืองศรีวิไลนั่นเองว้าวว้าวว้าว นี่คือเป็นสถานที่ที่หลายคนอยากจะมานะฮะรวมทั้งตัวบ่าวโบเองก็อยากจะมามื้อนี้ได้มีโอกาสมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นบุญของตัวเองนะฮะถือว่าเป็นโอกาสดีที่สุดที่สุดเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเสาชิงช้านะฮะประวัติความเป็นมาบ่าวโบเองกับบ่ฮู้เด้อนะฮะพี่น้องนะฮะฝากทุกท่านนะฮะ ที่มีข้อมูลและเรื่องราวนะครับ บอกบ่าวโบในเด้อนะฮะว่าเสาชิงช้านี่เพิ่นสร้างขึ้นในสมัยใดเนาะพี่น้องเนาะเป็นเสาชิงช้าเก่าแก่หรือว่าเพิ่นสร้างใหม่ ฝั่งนี้คือน่าจะเป็นที่ว่าการกรุงเทพมหานคร ความมีเสน่ห์ของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือตึกที่มีรูปทรงเก่าๆเก่าแก่ฮะ <laughs> เป็นรูปทรงเก่าแก่ที่มีเอกลักษณ์นะฮะด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัดสุทัศน์วรารามนั่นเองว้าว ภาพบรรยากาศยามแลงๆยามแลงๆพี่น้องเอ๋ยพี่น้องทุกท่าน โอ้ มีความสุขหลายพี่น้องเอ๋ย ยามค่ำยามแลงนะครับ มวลหลายอ่อนซ่อนหลาย โอ้ ความมีเสน่ห์ความสวยงามกรุงเทพเมืองไทยมาแล้วก็ต้องหลงไหลเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาแล้วก็ต้องมาอีกนะฮะ โอ้โห สวยงามหลายสวยงามอีหลีสวยงามอ๋อหรอ
ว่าสามารถ
ว้าว
ได้ไกล ห้าสิบห้า นะคะ ไลฟ์เลยนะคะสามารถเข้ามา
ความมีเสน่ห์ของถนนหนทางพี่น้องเอ๋ยนะฮะแต่ละจุดแต่ละบอนนะฮะแต่ละหม่องแต่ละแจ บาโบเองกับบ่เคยมาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะสิ่งที่ตัวเองเห็นนะฮะสิ่งที่ตัวเองไป อาจจะบ่ยิ่งใหญ่อาจจะบ่อลังการนะฮะแต่ว่าถ่ายทำด้วยใจนะฮะถ่ายทำด้วยความมักด้วยความชอบอีดีอลอพี่น้องเอ๋ย บริเวณนะฮะเสาชิงช้าเนี่ยฮะก็จะมีวัดแล้วก็จะมีถนนนะฮะแล้วก็จะมีนี่เลยนะฮะ ที่ว่าการนะฮะหรือว่าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนั่นเอง ว้าว สิ่งที่มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งพี่น้องเอ๋ยถนนหนทางสะอาดงามตาเด้ <laughs> สะอาดงามตาหลายนะฮะภาพบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับยามหกโมงใกล้จะทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเส้นทางว้าวนี่คือ ผู้คนที่กำลังข้ามถนนมานะครับเพื่อจะมาสัมผัสกับบรรยากาศช่วงยามมื้อแลงช่วงยามมื้อเย็น มาที่ศาลากลางนะฮะศาลากลางกรุงเทพมหานครนะพี่น้องนะหรือว่าที่ว่าการกรุงเทพมหานครก็จะมาไหว้พระขอพรได้ที่วัดสุทัศน์ราชวรารามนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะได้บรรยากาศของ นี่เลยนะฮะ เสาชิงช้าเนี่ยฮะ จักบาวบูเบาทึกหรือเบาพิษเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเด้อนำข้อมูลนะฮะตัวเองบ่เก่งนะว่ามักและอยากมาเห็นมาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ อยากคูว่าด้านบนมีหยังเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เห็นเดี๋ยวบ่ชัดเพราะว่าค่ำมืดแลงแล้ว โอ้
เป็น
นี่แหละเมืองไทยนะฮะนี่แหละกรุงเทพมหานคร
สำหรับไรเดอร์นะคะ สามารถได้นะคะ ได้นะคะ
เราไปยืนครับใช่ใช่
นะคะ
แตกต่างคนละแบบกันอยู่แล้วมันมาเปรียบเทียบกัน สวยงาม
ทุกท่านตอนนี้บ่าวเองก็ยืนอยู่บนเกาะกลางนะเกาะกลางของเสาชิงช้าเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นจุดจุดที่สามารถมองเห็นวิวได้สามร้อยหกสิบองศานะฮะรอบๆข้างของเสาชิงช้านะครับพี่น้องนะครับบ่าวเองก็ถือว่า เอ่ออาจจะเปลี่ยน moment moment ในการเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับมาเที่ยวบรรยากาศยามแลงๆในกรุงเทพมหานคร ยังอยู่ในกรุงเทพนะพี่น้องว่าผมจะเก็บภาพบรรยากาศในส่วนตัวที่ตัวเองเดินทางไปเก็บฝากตอนทุกท่านนะท่านผู้ชมครับท่านใดที่มาก็อย่าลืมให้กำลังใจบาโบน้ำแน่เด้นะฮะนี่คือเสาชิงช้านะท่านผู้ชมครับจะมองเห็นนะฮะโอ้นี่ครับถ้าเราเข้าเข้ายางนะท่านผู้ชมนะครับยางออกไปฟังนี่นะครับตรงข้างกับที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครจะไปทะลุกับถนนนะฮะถนนราชดำเนินนะครับหรือว่าจะไปท้องสนามหลวงได้เด้พี่น้องฮะตอนนี้บาโบก็ที่ว่ายืนอยู่ตรงยืนตรงเกาะกลางนะพี่น้องเนาะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นถนนสิริพงษ์นะพี่น้องนะส่วนตัวเองกับโบเก่งหรอกพี่น้องเอ้ยนะฮะเดินทางด้วย บี ที เอส แล้วก็มาต่อ เอ็ม อาร์ ที นะฮะนี่คือบรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชมลองสังเกตไปที่พี่น้องภาพด้านข้างนะจะเห็นวัดนะฮะกลางคืนนะมันจะเปิดไฟนะฮะ เหลืองอารามลังท่องเลยพี่น้อง <laughs> โอ้เดี๋ยวบ่าวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งภาพบรรยากาศด้านนั้นกันแล้วกัน ภาพบรรยากาศยามแลงที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศที่มีเสน่ห์ นี่แหละเมืองไทยท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะสิ่งที่หลายๆคนอยากมาเห็นและสัมผัส ว้าว วัดก็สวยอร่ามเหลืองงามลังทองพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ เป็นไฮไลท์ของจุดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เสาชิงช้านะฮะที่มีความเก่าแก่ นับร้อยปีเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะฮะ ประวัติความเป็นมาอันยาวนานชีบาโบกับบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถให้บริการนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมครับนะฮะ ท่องเที่ยวทัวร์รอบกรุงเทพกับบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเป็นรถจากโรงแรมให้บริการนักท่องเที่ยวที่ สนใจนะฮะมาเที่ยวเมืองไทย ก็มีเสน่ห์นะครับเมืองไทย ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะสยามเมืองยิ้ม ท่านผู้ชมทุกท่านบรรยากาศยามแลงๆมื้อนี้บาวโบอยู่กับน้องไส้หลานะฮะบาวหน้านะครับสบายดีบาวหน้า
สบายดีตอนนี้ก็มาพากันมาชมบรรยากาศตอน ยามแลงๆของเสาชิงช้าเนาะซึ่งพากันออกมาจากวัดสุทัศน์เนาะก็เป็นบรรยากาศที่สวยๆงดงามอลังการอีหลีรอเนาะเนาะ
อ่ะ
สำหรับคนที่บ่เคยเห็นคือเฮานี่ก็เป็นหยังที่ตื่นตาตื่นใจเนาะสำหรับอ่าเห็นบรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศที่ดีแฮงเนาะแม่เนาะคนก็แบบว่าออกกำลังกายบางคนก็มาถ่ายรูปถ่ายหยังกันแบบว่า บรรยากาศฟีลแบบได้เลยนะพี่น้องเนาะ
โอ้เป็นแบบนั้นเอาจังซี่บาวหน้า บาที่นี่บาวโบเองก็ที่ว่าอยากให้ อยากให้บาวหน้าแนะนำตัวเองว่าเป็นผู้ใดมาได้ไสนะมีตัวตนบ่เดี๋ยวนี้
ผู้ใดอ่าอยากติดตามมาหน้าเขาไปติดตามได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ช่องหน้าหน้าเนาะ แต่ก่อนนี่ช่องมาหน้าชื่อว่าช่องบ่าวนา Channel เนาะหรือว่าพิมพ์เข้าไปถึงบ่าวนา Channel มันก็สิขึ้นเองดอก แต่ตอนนี้บ่าวนาเปลี่ยนช่องเป็นช่องนานาก็ไปติดตามรับชมได้เลยเนาะก็เป็นเกี่ยวกับคลิปอ่าการท่องเที่ยวแน่เนาะแล้วก็การแบบว่าเว้าๆยังเล็กๆน้อยๆแล้วเนาะตามภาษาบ่าวนาเนาะกับฝากไปติดตามรับชมก็ได้เนาะในช่องนานาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโอเคเนาะ
เอาก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของเบาหน้าเนาะพี่น้องทางผู้ชมทางและทีนะฮะ มักในคลิปของเบาเล่าเฮาหลายๆทานกับเขาไปสนับสนุนใดทางช่องเนี่ย อ่าเบาหน้าเนาะหรือว่าเดอะนานาพิมพ์คำว่านานา
เลือกพิมพ์บ่าวนาก็ได้มันขึ้นเอง
นานา เบาหน้า Channel มันจะขึ้นทางหน้าจอ YouTube นะพี่น้องฝากทุกท่านเข้าไปให้กำลังใจนะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเผยแพร่เรื่องเล่าวของนะชีวิตแรงงานลาวที่เฮ็ดงานในเมืองไทยนะครับว่าเป็นอยู่จังใดนะครับว่าชีวิตของแรงงานลาวที่อยู่นั้นในเมืองไทยปลอดภัยหรือว่าอิสระเสรีแบบใดก็ฝากให้กำลังใจนะบ่าวหน้าเนาะเอาหลังจากนี้เราสิเดินทางไปใช้ต่อบ่าวหน้า
เดี๋ยวเฮาอ่า จบคลิปนี้และคลิปต่อไปเราก็สิพากันไปที่ อ่าวัดมังกรหรือเยาวราชนะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิพากันถ่ายเบิ่งบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็คลิปหน้าเราจะสิไปเจอกันใหม่อยู่ที่ อ่าเยาวราชหรือว่าวัดบางกรนะแถววัดบางกรนะเนาะโอเคเนาะ บรรยากาศแห้งอีหลีเนาะ
เป็นนะท่านผู้ชมบรรยากาศประมาณนี้เนาะพี่น้องว่าทางที่มาคลิปของบาวโบหรือว่าคลิปของบาวหน้าก็อย่าลืมไปเข้าไปกดไลค์ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปของเฮาสองคนนะฮะสนับสนุนบาวโบและบาวหน้าโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีบาวหน้าสำบายดีบ๊ายบายไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วเด้อ